พาพาขี่อ้อม อ้อมเบิ่งทะเล ก็เลยอยากให้ชมบรรยากาศอีกรอบนึง โอเคนะคะ แบบนี้เลย ต่อต่อค่ะ ถ่ายรูปเรียบร้อยเมื่อกี้น่ะ บ่ได้ถ่ายดีปานใดดอก เพราะว่าแดด แดดขึ้นสูงมาก เพราะมันก็แปดโมงกว่าแล้วเนาะ นะคะเนี่ยสวยมากค่ะ อยากให้เบิ่งอยากให้เบิ่ง เพิ่นก็จะพาขี่วนเบิ่งเนาะค่ะ แล้วอันนั้นเขาก็คือเหมือนไกลๆน่ะก็เหมือนอ่าอะไรเกาะกระต่าย มันเหมือนกระต่ายนะคะ มันเป็นธรรมชาติที่ยังหลงเหลือที่มีความอุดมสมบูรณ์ นะคะ มันมีความอุดมสมบูรณ์จริงนะคะบัวมันถึงแบบว่ามีความสวยงาม ปีนี้เป็นปีที่แทบจะเรียกได้ว่าสวยที่สุดที่เห็นมาเห็นส่วนมากก็จะเห็นพวกดารงดารามาเนาะ ออกมาถ่ายไม่อย่างก็จะบ่สวยได้ขนาดนี้แต่ปีนี้สวยจริงๆ ปีที่แล้วเนี่ยเบิ่งบ่ได้เลยค่ะปีที่แล้ว ปีที่แล้วมันมันแทบจะไม่ออกเลยนะคะ ปีนี้สวยจริงๆนะคะ ความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติจริงๆที่มันหลงเหลือจริงๆ แม่น้องก็มักหยังที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ ต้องธรรมชาติจริงๆบ่มักดอกไปห้างไปเฮิงนะ มักมาจั่งซี้ล่ะ ข้างหน้ายิ่งแบบข้างหน้ายิ่งแบบ เบิ่งได้เลยค่ะน่ะ สวยจริงๆเลย สวยมาก อยากให้มาดู ถ้าเป็นถ้าเป็นเรือเรือเรืออ่าหางยาวนะคะถ้านั่งได้สองคน อันนั้นน่ะ สามร้อยบาท แต่ถ้าเป็นเรือใหญ่อะนั่งได้เจ็ดคนนะคะ เจ็ดคน ตั้งแต่สามคนขึ้นไป อันนี้ห้าร้อยบาทต่อครั้งนะคะต่อรอบที่ออกมา ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ นกก็เยอะค่ะ
เออ
โดยเฉพาะนกนางแอ่นนะคะจนจนคนแถวเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ด เฮ็ดบ้านนะคะให้นกนางแอ่นไปสร้างรังนะคะ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ สร้างบ้านให้นกนางแอ่นนะคะเพราะว่านกนางแอ่นน่ะคือมันเป็น ธรรมชาตินะคะ มันมีความอุดมสมบูรณ์นกนางแอ่นก็จะเยอะมากค่ะ สังเกตว่าตอนตอนที่ขี่มาตั้งแต่ดอนดอนหลวงอ่ะนกนางแอ่นก็จะเยอะมากบินตามเรือค่ะเพราะว่าป่ามันคืนมันก็สะดุ้งเนาะ นกนางแอ่นก็จะมาโฉบกิน นะคะ ก็เลยว่าอ๋อมิน่าล่ะเป็นหยังล่ะคนแถวเนี้ยเขาเจ้าเป็นหยังคือเฮ็ดบ้านบ้านนกอะค่ะ คอนโดคอนโดนกนางแอ่น เลี้ยงนก เอารังมัน นกนางแอ่นเยอะจริงๆแล้วก็มีนกหลายเผ่าพันธุ์น่ะค่ะมีหลายสายพันธุ์ มาอยู่นะคะเพราะว่ามันมีหม้องอยู่อยู่แล้วค่ะเพราะมันจะมีมันจะมีจั่งซี้อะค่ะ มีโคกให้มันอยู่อยู่ นะคะ เยอะค่ะมื้อนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก มันเป็นเทศกาลช่วงปีใหม่นี่แหละ สวยค่ะ สวยจริงๆแต่ไม่กลับมา มาอยู่อุดรยี่สิบกว่าปีก็เพิ่งเคยมานี่ล่ะค่ะ ก็เบิ่งแต่นำอั่นโซเชียลเอา ปีนี้สวยไผมาก็มาเลยเด้อ สวยจริงๆ แม่น้องก็บ่มีเวลามาลงช่องจักเที่ยด้วยภารกิจต่างๆแต่ปีนี้ยอมทิ้งทุกอย่าง บ่ค่อยออก นอกพื้นที่ปานใด บ่ค่อยได้ไปไส สวยค่ะ ขนาดที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพเพิ่น ก็หลายปีแล้วบ่มีปีใดงามส่ำปีนี้
ดูนี่ดูนี่ลูก สวยมากเลย นะ สวยมากเลยลูกมานะมานะ ดูนี่หาโอกาสมาลูกมาพักผ่อนดูนี่ ของจริงอ่ะสวยกว่าดูในพักผ่อนไม่สวยกว่าของ
ดูฝั่ง นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้คืออีกด้านหนึ่ง
ดูด่ะ
อีกซีกหนึ่งนะคะ นี่คืออีกซีกหนึ่งเลย
เนี่ย
ดูได้เลยค่ะ
ดูนี่
แม่บอกบอกหนูที่ขอไปเบิ่งในไลฟ์สดอ่ะ
อ๋อ ที่เสียงขนาดงานนั่นของวัดป่าบ้านจาน
เออ ใช่ใช่ให้ไปดูในไลฟ์สดเลย
ค่ะ งานนั่นไอ้บุญน่ะอย่างวะ บุญพุ่ง เออบุญเป็นของวัดป่าบ้านจานลูก
อ๋อสวยจริง
แต่มัน
ท่าบันเลื่อมอ่ะ
เนี่ยนะแป๊บเดียวพามา
คนจะเยอะนะคะ ถ้าผู้ใดไปลงท่าบันเลื่อมอ่ะ คนจะเยอะ
มันสวยกว่าของจริง
อ่าวุ่นวายนิดนึงแต่มันมีหลายท่าอันนี้ก็จะเลือกลง
เอ้ยใน ในรูปสู้ของ สวยมาก
อ่าท่าดอนคงนะคะ กับคนบ่เยอะบ่วุ่นวาย นะคะ
ในโลก
ถ้าผู้ใดบ่มักความวุ่นวายก็คือไปลงท่าดอนพง แต่ว่าถ้าผู้ใดแบบมักคนเยอะๆ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาค่ะ พวกต่างชาติคนจีนคนญี่ปุ่นเนี่ย มื้อเช้านี้ก็เห็นนะคะ มีชาวจีนมีชาวญี่ปุ่นมา
บอก
นะคะ
ร้านข้าวหวานนั่นลูก
เยอะ สวยจริงๆ
เอาเหรอ ร้านก็เป็นตาเมา
ค่ะ คนก็มาเยอะค่ะ
ร้านมาเลยร้าน
แต่ต้องตื่นแต่เช้านะคะ อันนี้ตื่นแต่ตีสี่กว่าเกือบตีห้าขนาดอยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่ติดเลยเดินทางมาแค่สิบนาทีนะคะ ตื่นแต่เช้า แต่งตัวให้พร้อมเพราะว่าเราต้องมาเซลฟี่ เราต้องมาถ่ายรูปคนที่จะมาก็คือต้องพร้อมสวยถ่ายรูปเก็บภาพนะคะ นี่ให้สวยเป็นแบบนี่ไง เออ
ไงนะ ไอ้แค่กับอ๋อไอ้แค่เอามันมาก่อน
ค่ะ อุ้ยนกเห็นนกปะค่ะ มีนกด้วย นกอีหยังอยู่
อ๋อบอกอ๋อ
เป็นคือไก่นี่ล่ะ
ให้เห็นก่อนตาลูกอ่ะ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่สวยหลาย งามหลาย
อ๋อ
งามหลาย งามตาย งามว่า มันเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วแม่น้ำอะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งน้ำได้เลยค่ะ เขามีความเป็นธรรมชาติจริงๆ น้ำอะ มีความอุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆ เป็นอย่างนี้เลย งามหลาย เป็นแนวอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ความเป็นธรรมชาติของเขายังเหลือ ยังคงความอุดมสมบูรณ์ ทั้งนก ทั้งสัตว์น้ำ ทั้งสัตว์บกนะคะ ค่ะใส่ซึ่งกันและกัน อันนี้เหมือนเพื่อนจะให้เราถ่ายรูปอีกแล
ได้ไหมไม่ได้
้ว
โอ้
เขาก็มีซิ
จ้าโอ้จ้า โอเค
ถ่ายรูปอุ้ยนกนก
โอ้ยคุณตามให้ถ่ายรูปอีก
นกเดิน
เต็มกล้องไหม เต็มค่ะ
อุ้ยนก เต็มเลย เบิ่งนกค่ะ เบิ่งนก เบิ่งนก อุดมสมบูรณ์ส่ำไหน นกหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ เยอะ เมื่อกี้เห็นนก นกตัวใหญ่มาก งามพร้อม ผู้โดยสารก็เยอะ ค่ะ
คือ
บ่ บ่ บ่เสียแรงที่แม่แบบว่าขืนใจหนูมา <chuckles> แม่ขืนใจหนูมา
ใช่อยากให้มาลูกอยากให้พวกหลานมาพักผ่อน
ค่ะ
มันสมควรอ่ะชีวิตของเราทำงานก็ทำทำสุดแล้วก็ป่วย
เออ เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งาน
ไม่สุดท้ายก็ป่วยใช่ไหมป่วยแล้วคุณมาเที่ยวแล้วคุณจะมีความสุขไหมแต่ตอนเนี้ยคุณก็วางแล้วก็มาพักผ่อนบ้าง
เอา ๆ ๆ ๆ ผู้หนึ่งพู้นน่ะ เพื่อน
มันก็ได้ซ้ำนั่นแหละเงินน่ะหาหน่อยหาหลายมันสิมีแค่นี้ก็มีแค่นี้ล่ะ
เพื่อนฉันเป็นจั่งใดเพื่อน
เบิ่งเถ้าแก่ใหญ่ดูเลาใหญ่อีหลี
อา
<chuckles> เอ็ด ไอ้ ไอ้ฟีกัสมันได้พอมันอยู่หรอกเนาะเออ
ค่ะ สวยจริง ๆ
เอ๊ะ ท่าไหว้
จบ อี พี นี้นะคะ อี พี สุดท้ายแล้วล่ะ บ่ถ่ายให้เบิ่งอีกแล้วล่ะ
ท่าไหว้
<chuckles> โอ้ แต่ว่าคนหลั่งมาเต็มเลย คนหลั่งมาเต็มเลยค่ะ โอ้ น่าจะครึกครื้นค่ะ ปีนี้ครึกครื้นนะ ทะเลบัวแดง ครึกครื้น ครึกครื้น อือฮึ ครึกครื้น คนเยอะมาก เก็บภาพ
ยัง ยัง ยังค่ะ ยัง
บ๊ายบาย แม่น้องขอจบ อี พี สุดท้าย จริง ๆ